แล้วก็บทวิเคราะห์นะคะของไทยโพสต์ค่ะ อนุทินภูมิใจไทยโหมหนักสนามกทม เป้าปักธงเขตคะแนนปาร์ตี้ลิสต์พุ่งค่ะ จากบรรยากาศการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคภูมิใจไทยในหลายจุดนะคะโดยเฉพาะในกทมเป้าหมายของภูมิใจไทยรอบนี้ค่ะต้องปักธงในกทมให้ได้รวมถึงต้องได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ในกทมแบบก้าวกระโดดจากตอนปี หกหกโดยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์พรรคภูมิใจไทยคาดหวังนะคะคาดหวังไว้นะว่าจะได้ขั้นต่ำเนี่ย สี่แสนถึง ห้าแสน คะแนนในกทมค่ะบนความเชื่อที่ว่าคนกรุงเทพที่เคยเทคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ให้พรรครวมไทยสร้างชาติตอนปี หกหก ตอนนั้นที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกลุงตู่นะคะเป็นแคนดิเดตนายกซึ่งรวมไทยสร้างชาติได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ในกทมร่วม หกแสน คะแนนคราวนี้ภูมิใจไทยนะก็อยากจะได้คะแนนตรงนั้นนะกลับมาให้พรรคภูมิใจไทยบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ท่านนายกลงพื้นที่เนาะไปหาเสียงนะก็มีพูดนะบอกว่าเลือกลุงตู่ครั้งนี้ก็ขอให้เลือกลุงหนูหรือน้องหนูก็คือขอคะแนนนั่นแหละนะคะส่วนเก้าอี้สสเขตกทมการที่แกนนำพรรคภูมิใจไทยลงพื้นที่อย่างหนักค่ะก็ทำให้คาดว่าภูมิใจไทยลึกๆตอนนี้ไม่ใช่แค่หวังปักธงนะแต่คงต้องการให้ดีกว่าเช่นนั้นได้สัก
ค่ะ อา ค่ะ
สี่ห้า เก้าอี้โดยโซนที่คาดหวังไว้ก็น่าจะเป็นกทมชั้นในและโซนรอบนอกค่ะนี่เป็นภาพเมื่อวานนี้นะคะไปหลายที่ค่ะหลักๆก็ไปตลาดคึกคักดี
ค่ะ
ตลาด
วังหลัง
คลองลัดมะยมแล้วก็ไปที่วังหลัง
ใช่
ก็ยังโดนแซวเหมือนเดิมว่าเอ๊ะมาหาเสียงหรือว่ามาหาของกิน
<laughs> เพราะท่านไปที่ไหนเนี่ยท่านก็จะแบบมีแวะชิมนะ
เออ
แล้วก็ดูซิว่าแม่ค้าแม่ขายมีอะไรบ้างนะราคาตอนนี้เป็นยังไง
ค่ะ อืม
ถามเรื่องโครงการคนละครึ่ง
เออมีทวงมีทวง
เออ ใช้แล้วก็เป็นยังไงกันบ้าง เอาอีกไหม
ค่ะ
นี่ค่ะ
นะคะส่วนใหญ่ก็อยากได้แล้วยังไม่มีการปลดป้ายคนละครึ่ง
ค่ะ
พลัส ลงก็เตรียมไว้หน้าร้านเหมือนเดิม
ก็ไม่ต้องปริ้นใหม่ใช่ไหม
รอใช้ต่ออันนี้บรรยากาศส่วนหนึ่งของพรรคภูมิใจไทยคือตั้งแต่ช่วงเช้าท่านนายกรัฐมนตรีค่ะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะลงพื้นที่ทั้งตลาดวังหลังด้วยตลาดคลองลัดมะยมด้วยนะแล้วก็อ้อนขอคะแนนเสียงนะคะ แล้วก็ยืนยันว่า คุณศรีหศักดิ์คุณสุภจีคุณเอกนิตินี่เป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
เออหลังจากที่บอกว่าเอ๊ะเป็นคนนอกเป็นคนนอกนะประเด็นเรื่องนี้ท่านนายกก็ตอบชัดเคลียร์ชัดนะคะ นี่ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศค่ะช่วงหนึ่งแวะร้านขายหมูทอดนะแม่ค้าตะโกนเรียกนายกก่อนจะป้อนหมูทอดให้นายกแล้วกล่าวบอกว่านายกติดอยู่ สองพัน นะพูดแล้วทำด้วยนะคะนี่มาขอเซลฟี่ก็มีค่ะท่านนายกก็ปลื้มค่ะ โอ้
อันนี้ที่ตลาดวังหลังนะคะ
นี่ท่านศรีหศักดิ์ อืม นี่วังหลัง
แล้วก็คุณอนุทินพร้อมกับคณะค่ะ ได้ไปลงพื้นที่ช่วยหมวดพลอยหาเสียงที่บริเวณตลาดวังหลังอะค่ะ หมวดพลอยก็คือนายหมวดตรีสุพิกาพัฒนันภูนะคะ เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพ พรรคภูมิใจไทย แล้วก็ไปพบปะพี่น้องประชาชนกันในช่วงเที่ยงๆ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยตอนที่มีพ่อค้าแม่ค้าพูดขึ้นมาว่าตอนนั้นนะให้ลุงตู่หมายถึงว่า
เออเทคะแนนให้
ลงคะแนนเสียงให้ให้ลุงตู่
ค่ะ
คุณอนุทินเลยบอกว่าตอนนี้ขอให้น้องหนูบ้างนะครับ
<laughs> นี่ไงเป็นที่มาว่าก็หวังละค่ะว่ารอบนี้พรรคภูมิใจไทยจะปักธงในเขตกทมได้
ค่ะ
เสียงตอบรับค่อนข้างดีนะคะ นี่ค่ะ โอ้บรรยากาศชื่นมื่นเป็นกันเองไม่มีการไปเถียงแม่ค้า
ใช่ค่ะ ไม่ม
ไม่มีการไปท้าทาย
ี ก็ไปพูดเรื่องนโยบายไปฟังเสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนรับฟังปัญหานะคะจากตลาดวังหลังก็ไปตลาดคลองลัดมะยมค่ะ
นะคะ อืม ค่ะ อืม
ไปช่วยคุณธนพลหาเสียงนะคะบรรยากาศก็คึกคัก
ค่ะ
ตลาดคลองตลาดน้ำคลองลัดมะยมอยู่ที่ตลิ่งชันในกทมนะคะ
อืม
อบอุ่นทุกที่ทั่วประเทศเลยแล้วกระแสตอบรับตอนนี้ก็ต้องให้คุณสุภจีนะคุณสุภจีก็จริงๆคุณอนุทินบอกนะคะบอกว่าถ้าพูดเรื่องการค้าขายเนี่ยต้องชื่นชมผลงานคุณสุภจีเพราะว่าในวงเศรษฐกิจวงภาคเอกชนแล้วก็ทุกคนให้ความมั่นใจเชื่อมั่นในฝีมือของคุณสุภจีคุณเอกนิติใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องของการต่างประเทศเรื่องความมั่นคงอะไรต่างๆก็จะเป็นเรื่องของคุณศรีหศักดิ์
ค่ะ
ที่ไปดำเนินการด้านการทูตอยู่แล้ว
อืม
อันนี้นี่เป็นคลิปตอนที่แม่ค้าเอาขนมไทยให้ทานนะ
อา
นายกร้อน <laughs> เอามาให้ชิมร้อนๆเลยนะคะ
มี ไม่ได้ชิมฟรีนะ ท่านพยายามจ่ายด้วยนะกระตุ้นเศรษฐกิจอืม
ใช่จะซื้ออุดหนุนไงเอออุดหนุนแล้วก็แจกให้ทีมงานนะคะ
ค่ะ